ดอกไม้นี่คือสามารถใส่ได้ตาม ที่เราชอบเลยนะคะ ใครชอบดอกเล็กดอกใหญ่อะไรก็ใส่ใส่ไปได้เลย ฟรีสไตล์ค่ะ เพราะว่าดอกไม้เนี่ย มันสวยในตัวของมันอยู่แล้ว ทะเล สวัสดีค่ะ อ่ะ กลับมาพบกับคลิปนี้นะคะ คลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าช่วงนี้เปลี่ยนเล็บบ่อยมาก เพราะว่า ว่างนะคะ จะพูดว่าว่างเลยก็ได้เพราะว่า วิกฤตโควิดนะคะ ทำให้ ลูกค้าหรือว่าคนไข้ที่ร้านนะคะ น้อยลงมากๆ ดังนั้นไอ้ก็เลยจะมีเวลาเล่น เล็บตัวเองเยอะขึ้น นะคะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรทำก็นั่งมองเล็บตัวเองใช่ไหม แล้วก็เกิดความรู้สึกว่า เอ้ย ฉันเบื่อแล้ว ฉันอยากเปลี่ยนแล้วอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อืม แล้วก็วันนี้นะคะ เราได้ดูคลิปของพี่เต้ที่พี่เต้อะสอนทำออมเบรใน ในเพจนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ย อยากทำบ้าง ก็อยากมาแชร์เทคนิคแบบว่าง่ายๆ สำหรับคนไม่มีศิลปะ ไม่มีพู่กัน เออ ดูว่าออมเบรแบบง่ายๆนะคะ ด้วยสี นูดคุณหนูนะคะ คุณหนูนูดนูดไซรัปนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ โดยการที่ไอซ์เนี่ย ได้ลองทำโดยใช้มือซ้ายที่ไม่ถนัดนะคะ ทำมือขวา ก็ปรากฏว่าได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือโอ้ลำบากมาก ใช้เวลาทำประมาณชั่วโมงครึ่งได้ นานมากๆ แก้แล้วแก้อีกแบบ สารพัดนะคะ เพราะว่ามีการใส่ดอกมงดอกไม้อะไรด้วยนะคะ กว่าจะออมเบเสร็จ แล้วก็อาจจะไม่ได้สวยมาก เพราะว่าบางทีมันหนาเกินไป เพราะว่ากะจังหวะ หรือว่าน้ำหนักมือจากทางซ้ายมาทำทางขวานะคะ มันแบบ ไม่ค่อยที่จะถนัดหนักเท่าไหร่อะค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าใครจะทำตามเรามาดูมือซ้ายกันดีกว่า เป็นมือที่ไอ้ใช้มือขวาทำนะคะ ก็คือเป็นมือที่ถนัดนั่นเอง คิดว่าน่าจะออกมาได้ดูดีแล้วก็สวยกว่าที่มือซ้ายทำให้มือขวาอย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูกันเลย มา เริ่มต้นนะคะ ไอใช้แอลกอฮอล์เช็ดแผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช็ดที่หน้าเล็บก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้สีเจลออแกนิกนะคะ ชื่อยี่ห้อว่า Fitnail นะคะ เด็กคนท้อง สามารถใช้ได้นะคะ คนที่แพ้มีหวัดการแพ้โดนตะไบหน้าเล็บเป็นเชื้อราต่างๆนานา คือใช้ได้นะคะ ซึ่งไอเองเนี่ยเป็นเภสัชนะ ก็การที่เราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งคือเราต้องคิดแล้วคิดอีกนะคะ เนาะมันดีจริงไหมอะไรยังไงนะคะ มันไม่ได้แบบว่า เออ เปิดมาถึงชีวิตจะเจอแบบของดีเลยนะ ถ้ารู้จักพี่เต้เร็วกว่านี้ก่อนที่จะได้แบบไปซื้อสีถูกๆมาทำหรือว่าจะไปทำที่เกาหลีอะไรอย่างงี้เนาะ เราก็คงจะแบบว่า เออดีกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็คือรู้แล้วไง ก็รู้แล้วก็เลยรีบบอกต่อนะคะ ด้วยสีที่วันนี้ที่อุปกรณ์ที่ไอใช้วันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมแอลกอฮอล์เช็ดแผล มีใช้ base วันนี้ใช้ base เป็นตัวนี้นะคะ ขวดสีทอง โดยวันนี้นะคะจะลองใช้ จะทา base ทั้งหมดสองรอบ เพราะว่าอยากให้เล็บแข็งแรงนิดนึง เพราะว่ากะว่าจะอยู่ให้นานกว่าสองอาทิตย์ให้ได้นะคะ แล้วก็สีที่ใช้เป็นชมพูแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นสีศูนย์ศูนย์สี่มาจากเซต Nude Syrup นะคะ หรือว่าไอชอบเรียกว่าเซตคุณหนู ซึ่งไอเป็นสีที่ประทับใจชอบนะคะมากๆ แล้วก็กากเพชรนะคะที่เอามาตกแต่งนะคะ ไอใช้ของขวดนี้นะคะ Pre-order ศูนย์เก้าเจ็ด เป็นสีที่แบบโคตร prototype อะ ของกากเพชรอะคือสวยมาก ดูทุกคนดูมันจะมีความแบบ คุณหนูแบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงวิบวับเออรวมรวมรวมกันเลยนะในอันเดียว แล้วก็พู่กันนะคะที่ใช้ตัวคีบหนีบหนีบอันนี้เพราะว่าวันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมๆน่ารักนะคะ ก็คือจะเป็นดอกไม้แห้ง นี่ไอเลือกมาสามสีมีเหลืองชมพูแล้วก็ขาวนะคะ อันนี้อันนี้ไม่ได้ใช้ อ่ะ อันนี้ไอก็ขออนุญาตนะคะ โชว์ของเล่นใหม่นิดนึงก็คือนี่ที่ตัดหนังไปขอพี่เต้มา คือมันคมมากทุกคนแล้วก็แบบมันกริบมาก เออ พูดไม่ถูกนะ เออ กริบจริง อันนี้ตัดตัดไม่ค่อยละเอียดนะคะ มาตัดเก็บงานนิดนึง มันจะ เห็นเป็นแบบติ่งๆ ห้อยตรงเตงอยู่นะคะ เนี่ย จะบอกเลยว่าแบบ ตัดกริบมาก อืม คมมาก กลัวด้วย กลัวมาก คมมากนะคะ เออ นะ ประมาณนี้นะคะ คือดีมากอะ ไม่รู้จะพูดยังไงดีวะ คือของนางนะ ของพี่เต้นะ Fitnail เจ้าของแบรนด์ Fitnail นะคะ ดีทุกอย่าง ขี้เกียจอวยแหละ เอาเป็นว่าไม่เชื่อก็ไปลองค่ะ เบสนะคะ อย่างที่เคยบอกไปแล้วข้างต้น ทาเลย ปึ๊บ สีนะคะ โดยอันนี้ต้องใช้เทคนิคนิดนึง ถ้าจะออมเบรใช่ไหม ในในขณะที่แบบว่า เออ เราไม่เป็นมาก่อนนะ ไอจะทำแบบนี้ค่ะ ทุกคนตั้งใจดูนะ อาจจะเป็นคลิปแรกเลยก็ว่าได้ จะเห็นตรงไอ้ที่เกิดเล็บใหม่ของเราจะเห็นตรงที่มันเกิดใหม่ใช่ไหม ให้เราเริ่มต้นนะ ที่ตรงนี้ คือไม่ได้เริ่มที่แบบโคนเล็บที่ มันให้เริ่มตรงแบบเล็บที่เกิดใหม่อะ เว้นไว้เลย แบบไม่ไปแตะต้องมันอะ แล้วก็ทาบางๆ หนึ่ง layer แรก layer แรก อ่ะ บางที่สุดเลยนะ เท่าที่จะบางได้เลยนะ อันนี้แอบบางทีอาจจะดูหนาไปด้วยซ้ำ นี่ให้บางๆเลยนะคะทุกคน สังเกตไว้จะทาบางมากๆเลย เพราะว่าไอ้ต้องการให้มันบางจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่ layer แรกนะ อืม เห็นไหม ชั้นแรกจะบางแบบนี้ เรามาดูกัน อบได้ ซึ่งชั้นพวกนี้นะคะ ไอคิดไว้ว่าไอจะอบเนี่ยชั้นละ สามสิบ นาทีก็พอ เพราะว่าเราจะต้องอบหลายรอบเหมือนกัน เอ้ย สามสิบ วิ อ่ะ ชั้นที่สองนะคะ เราก็ขยับออกมาเห็นไหมทุกคน ขยับออกมาจากชั้นแรก ออกมาห่างจากชั้นแรกสัก นิดนึงนะคะ นี่ เห็นไหม แล้วก็ทารอบสอง ก็เวลาทาแล้วก็จะเห็นอยู่ว่าความแบบว่าความต่างระดับเนาะ มันจะมีแบบ ถ้าเราทำเองเราก็จะเห็นอยู่ว่ามันจะมี คลื่นเล็กๆนะคะ ให้เราดูว่าเออเรา เส้นสิ้นสุดของขอบของครั้งที่แล้วนะคะ จะถึงประมาณไหน เราก็จะได้กะถูกนะ เวลาลงแปรงลงไปนะคะ ซึ่งไอรู้สึกว่าเทคนิคการทำออมเบร แบบนี้นะคะ แบบเบสิกง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้พู่กันอะไรเพิ่มเติมอะ มันจะใช้ในกรณีที่สีนั้นนะคะ มีความโปร่งแสง ก็คือโปร่งแสงหมายความว่าไง ก็คือ อารมณ์ประมาณไซรัปอะ โปร่งแสงก็คือ ทะลุผ่านได้เล็กน้อยอะค่ะ อ่ะ อบนะคะ ซึ่งอบ สามสิบ สามสิบ วินาที พอ นะคะ อ่ะ โดยมาขั้นตอนนี้นะคะก็คือ อาจจะคนเป็นขั้นตอนที่จะทำให้การออมเบรของเรานะคะ มันเนียนมากขึ้นนะ โดยไอจะแอบใช้เบส เบสรุ่นดาวสุดนะคะ ก็คือรุ่นนี้ คือขอใช้หน่อยเพราะว่า หลังจากที่เรามี เบสขวดทองนะคะ ไอก็ไม่ได้แตะตัวนี้เลย ก็เลยจะเอามาใช้ ในการที่จะแบบ เป็นการทำเสริมๆในอย่างอื่นมากกว่านะคะ ไอจะหยดเบสมาจำนวนหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็สีของเรานะ คือ ศูนย์สี่ นะ ประมาณนึง เอาเป็นสัดส่วนเท่าๆกันก็ได้นะคะ ประมาณนี้ และที่สำคัญนะคะ ไอก็จะ ใช้เป็น อ่ะ เดี๋ยวทำอันนี้ก่อนนะ อ่ะ อันนี้ให้เสร็จก่อน โอเค ผู้การผสม อ่ะ โอเค เนี่ย การที่ทำผสมอันเนี้ยก็คือไอต้องการให้มันกลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ดู ดูเนียนมากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าดูดีๆเนี่ย มันจะเห็นเป็นคลื่นคลื่นอยู่เนาะ ก็จะทาลงไปอย่างนี้เลย ตั้งแต่โคนเลยนะ อืม อืม ประมาณนี้มันอาจจะไม่เรียบเนียนนะ เพราะพู่กันไอไม่ได้ดีมากอันนี้เนี่ย หายากเหมือนกันพู่กันดีๆ ดูปลายจะมีความแตกปลายนะคะ เพราะว่าเหมือนมันไม่ดีอะไรสักอย่างเนี่ยไอเลยเอากรรไกรตัดชึบเลย คือเป็นว่าจุดประสงค์นะคะ ก็คือจะทำให้สีมันกลืนกันนะ ก็เลยใช้พู่กันเท่าที่มีนะคะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราทาท็อปเนี่ย มันก็จะมีความ นุ่มละมุนขึ้นอยู่แล้วนะคะ ตอนที่เราใช้ท็อปนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันที่เจลฝังลายนะคะ เราจะมาฝังลาย กัน อืม โอเค เหลือนิ้ว สองนิ้วนี้นะคะ มา เรามาติดดอกไม้เรากันดีกว่า อ่ะ ทำนิ้วชี้ก่อนนะคะ คิดว่าน่าจะยาก ตรงที่เราเห็นว่ามีปัญหานะคะ ตัดทิ้งเลยค่ะ <laughs> เราจะใส่ดอกไม้ดอกเดียวเลยนะคะ เลยเพื่อความเดี๋ยวคัดเลือกดอกที่สวยที่สุด <laughs> กดลงไปนะคะ ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เอาก่อนนะคะ นิ้วแรกเดี๋ยวเลื่อนอีก อ่า เรียบร้อยนะคะ สำหรับนิ้วชี้นะ นี่คือสวยงามมากแม่ แต่จะทา top นะคะ โดยจะพยายามทา top ให้ไม่โดนเพชรนะ <laughs> ทำได้ไหมแม่ปิดเพชรไปเลยก็ได้ทั้งนั้น เดี๋ยวนิ้วโป้งนะ กับนิ้วนางนะ ต้องใช้เจลฝังลายอีกรอบนะ ในกรณีที่แบบ ติดอะไร คือก่อนติดหลังติด มาปิดงานจ้าด้วย ท็อปกระจก ซึ่งตัวนี้นี่จะมีความไวต่อแสงค่อนข้างมากนะคะ คือเป็นไปได้ก็คือให้รีบทารีบอบ รีบปิด คือไม่ให้ทับเพชรข้างบนนะคะ แต่ให้สัมผัส ในอนูของมันนะ ก็คือสัมผัสข้างๆ แต่ว่าไม่ให้ปิดด้านบน ไม่งั้นแบบความวาวมัน จะหายไปเลย <sighs> เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเล็บออมเบรของเรานะคะ ออมเบรดอกไม้ ซึ่งฝั่งนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ ทุกคนจะเห็นความเงาไหมของท็อปกระจกที่ เงามากๆ เออ เงาฝุดๆนะ เดี๋ยวหาน้ำมันใส่เล็บก่อน เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ขอจบการออมเบร แบบง่ายๆ ไม่ต้องมีพื้นฐาน ไม่ต้องมีพู่กันอะไรเลยนะคะ นี่ เรียบร้อยจ้า ออมเบร แล้วก็อย่าลืมบำรุงจมูกเล็บนะคะ ด้วยน้ำมันหรือว่าทาแฮนด์ครีมบ่อยๆเนาะ ก็จะช่วยทำให้ นิ้วเราเล็บเรานะคะ สุขภาพดียิ่งขึ้น นอกจากที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วนะคะ ก็ควรจะดูแลเล็บเราด้วย สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย ทะเล อ่ะทำเสียงเอฟเฟกต์เอง สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับไอนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็คือให้ดูสภาพเล็บก่อนว่าเราทำผ่านมาแล้วเนี่ยประมาณเกือบสามอาทิตย์เนาะ อืม เจ็ด สาม ยี่สามอาทิตย์พอดีเลย ดูความยาวของมันนะคะที่เอาออกมาเนาะ นี่ อันนี้เปื้อนปากกานะคะ เช็ดไม่ล้างไม่ออก โอเค วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่ไอจะมาล้างให้ทุกคนได้ดูกัน ให้ดูว่าสีเจลออแกนิกนะคะ แบรนด์ Fitnail เนี่ย เขาจะล้างออกง่ายหรือล้างออกยากมากแค่ไหนเนาะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันสีที่ดีเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าติดทนนาน สามอาทิตย์ สี่อาทิตย์ หลายเดือนอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่ามันต้องมีคุณสมบัติที่จะล้างออกง่ายด้วยนะคะ โดยวิธีการล้างนะคะง่ายๆเลย เราจะทำการล้างโดย ใช้ซองล้างเล็บของพี่เต้เหมือนเดิมนะคะ ของ Fitnail ซึ่งหนึ่งซองมีทั้งหมดประมาณ สองร้อย ชิ้นนะคะ อ่า โดยอันนี้ก็คือเป็นซองล้างเล็บที่ค่อนข้างดีนะ เมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นที่ไอเคยใช้นะคะ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะเหมือนเหมือนกันกับที่เราเคยใช้นะ หรือว่าใช้ตามร้านล้างเล็บต่างๆนะ แต่ขอบอกเลยว่าอันเนี้ยไม่เหมือนกัน คืออันแรกเลยที่ต่างกันนะ ที่ไอรู้สึกเลยคือกลิ่น เออ คือกลิ่นมันดีมากอะ กลิ่นแบบโกโก้อะ กลิ่นเหมือนโกโก้อะ หอมอร่อยนะ แต่ห้ามกินนะ กินไม่ได้ มันเป็นอะซิโตนนะ โอเค เดี๋ยวไอก็ก่อนอื่นนะคะ ก็คือจะทำการล้างเล็บก็คือดูดิ คือเล็บความเงาอะ ความเงาของเขาอะ คือยังเงาสวยเหมือนวันแรกที่เราทำเลย อืม แล้วทีนี้นะคะ ไอก็จะมาทำการ ใช้ตัวนี้นะคะ ที่ตัดหนังแหละ แกะอะไหล่ออกว่าเราไม่ใช้อะไหล่แล้ว ก็แกะทิ้งเลยตัวที่มันยังเป็นอะไหล่อยู่นะ อะไหล่ก็คือ ไอ้ที่ไอ้ติดพวกแบบว่าเพชรพลอยนู่นนี่นั่นนะคะ ก็แกะออก แล้วเราก็จะตะไบนะคะ โดยใช้ตะไบหยาบๆนะ ตะไบเพื่อเอาท็อปออกนะคะ เพื่อที่หลังจากที่เราห่อเล็บเนี่ย ด้วยซองล้างเล็บ มันจะอ่า ลองนะคะ คือถ้าเกิดว่ามีหน้ากากอนามัยอย่างนี้ก็ใส่ด้วยนะคะ เพราะว่า ฝุ่นเนาะ จากการที่เราทำเล็บเนี่ยมัน ก็จะเข้าจมูกได้นะคะ เนี่ยแล้วก็ขออนุญาตใส่หน้ากากอนามัยก่อนเลย โอเค นี่ค่ะ ตะไบเอา เสียงพูดอู้อี้ไม่ค่อยชัดเลยใช่ไหม ใส่หน้ากากอยู่นะคะ
ส่วนนิ้วที่ไม่ได้ฝังลายอะไร เราก็ไม่ต้องตะไบเยอะก็ได้ค่ะ เอาแค่ให้ท็อปมันหลุด แต่ไอที่เอ็ดเห็นอะไรตะไบแบบตะบี้ตะบันตะไบอ่ะ ก็คือ เอ่อ มันเป็น มันเป็นอันที่มีแบบ ที่มีเจลฝังลายนะคะ ซึ่งอันที่มันมีเจลฝังลายเนี่ยก็จะ อาจจะออกยากนิดนึงค่ะ อันนี้คือเหนื่อยแล้วนะ ก็เลยขออนุญาตวางตรงนี้ เพราะว่าเหนื่อยแล้ว โอเค เริ่มกันเลยนะคะ อ่ะ เราจะทำที่มือซ้ายก่อนละกันนะ แค่แดง โอ้ ทำให้มือขวาก่อน โอ้ ทำให้มือไหนก่อน เออ มือนี่ล่ะ มือ มือถนัดนะคะ อ่ะ ใส่ให้ก่อนเลย เอาเป็นนิ้ว นิ้ว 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 นิ้วนางก่อนนะคะ นิ้วไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัด ชิดิง แล้วก็พับขึ้นมา ตึ๊บ นี่มันก็จะแบบว่าปิดหมด ปิดหมด นี่ อ่ะ ทีนี้เรามาจับเวลากี่โมงแล้วคะ เอ่อ สี่โมงสี่สิบสองนะ โอเค บวกอีกสิบนาทีก็เป็นห้าสิบสองเนาะ ระหว่างที่รอนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ไอก็จะมาห่อฝั่งนี้ด้วยเนาะ แต่ว่าทำคลิปเร็วๆได้เลย ตอนนี้นะคะ ผ่านไปแปดนาทีแล้วนะคะ ของฝั่งนี้ ซึ่งไอก็จะแกะในเล็บนะคะ ที่ ที่เราไม่ได้ทำอะไรกับมันเยอะนะคะ เช่นนิ้วก้อยนะคะเรามีไม้ส้มนะคะ แต่ตอนนี้มือเราแอบจะพิการนิดนึงนะคะ พิการพิการนิดนึง ขูดออกเลยค่ะ ว้าว ออกง่ายเวอร์ทุลักทุเลฝุดๆ ถ้าใครมีเพื่อนแม่พ่อแม่พี่น้องนะคะ สามารถให้เขามาช่วยเราแกะได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทดลองนะ ให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยที่จะแกะให้หน่อยค่ะ พี่แกะให้หน่อย ใช้ใช้นิ้วฝั่งนี้ นี่นี่ขูดขูดสีนี้ออก น่า ดีนะคะ ดี
เฮ้ย มีโป้งอะไรอ่ะ เห็นเลย เห็นที่กล้องเลย
อันนี้ลองเล่นนะคะ ลองปั้น เพราะว่าพี่เต้ให้ของเล่นมานะคะ ก็เลยลองมาฝึกปั้นดู ปั้นลายง่ายๆก่อน
เขิน เขินจุง ออกง่ายเนาะ
อืม
นี่เบาๆแล้วเนี่ย หลุดเลย
ตรงปลายใจออกยากนิดนึงเพราะว่าเราแบบตอนที่เราทำออมเบนะจำได้ใช่ไหมว่าเราทำหลายชั้น
ไม่ค่อยออกอะน้ำ
ถ้าไม่ออกตรงปลายค่ะก็ยัดเข้าไปใหม่ค่ะไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปฉีกเล็บมันนะคะอ่ะนิ้วนาง
เอาของเก่ายัดเข้าไปใหม่ใช่ไหม
ใช่ อ่ะขูด
ดอกไม้หาย
อืมบายบายเจ้าดอกไม้อันนี้เราสังเกตว่าอาจจะยากนิดนึงนะคะเพราะว่า มันมีเอ่อเจลฝังลายนะ
นี่เป็นเล็บที่นานที่สุดเลยปะ
เออก็ถือว่านานใช้ได้นะ
สามอาทิตย์
ถ้าไม่ออกก็นี่นี่นี่พี่พี่ใช้นี่ ตะไบออกก่อนนะคะเพราะบางทีมันอาจจะลงไม่ไปไม่ถึงชั้นล่างนะเพราะว่า คืออย่าไปฝืนมันไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเล็บเอ้ยอย่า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 ทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น ก็บอกว่าอย่าไปฝืนมันถ้ามันไม่ออกอ่ะ ใช้อันนี้ เจ็บเลย เพราะการที่มันมีเจลฝังลายมันก็จะขูดออกยากอยู่แล้วอะค่ะ นิ้วนาง
ฝังลาย
อืม
อู้ ดูดิสิบนาทีอันนี้
อืม
แกะได้ไหม
อย่าดึง
ไหนดึงเอา
ค่อยๆเซาะไป
เอาเหรอ อู้ รุดง่ายมาก
หอมเนาะ
อืม โอ้ยมันอะ
โอ้ my god
ทำมันอะอันเนี้ย
แช่นานอะเนาะ
เออแช่นานนี่หลุดง่ายอะสักสิบนาทีนี่โอเคเลย
เออ แต่เป็นคนแบบสมาธิสั้นอยู่นิ่งไม่สุขอยู่ไม่สุข
ดูดิแค่จิ้มก็ฟึบเลย
ไม่ไหวอย่าฝืน
ชอบฝืน
พอก่อน เจ็บ โอบต่อ
อันนี้มีแน่เลย
ไม่มี เออ มี มี ใช่ อันนี้มี
เพราะมันไม่ค่อยออก แข็งต่างกันเลย
แต่ก็ออกอยู่เนาะ
อืม จะต้อง
ถ้าทะลุชั้นเจลฝั่งลายไปได้เราก็ออกง่ายเลย ฉีดแอลกอฮอล์ค่ะ นี่ นี่ นี่นะคะ นี่ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ เล็บยาวมาก ต้องตัดแล้ว นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แทม บ๊ายบาย